นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแจงกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มาเป็นแบบนักเรียนสาวญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ ก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงโควิด ช่วงนี้ก็อาจจะต้องเรียนที่บ้าน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญในการเรียนของเราเนี่ยก็คืออุปกรณ์ต่างๆ วันนี้ Jubjang จะมาเปิดกล่องสุ่มอุปกรณ์การเรียนไม่ว่าจะเป็นเครื่องเขียนและอื่นๆอีกมากมายกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยวันนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นว่า เอ๊ะทำไมพี่ Jubjang แบบหน้าหมองคล้ำจังเลยอ่ะจะบอกว่าหน้าค่อนข้างสดนะคะ ไม่มีอะไรอยู่บนใบหน้าของแจงเลยนะคะ ตอนเนี้ยวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปเปิดกล่องสุ่มกันนั้น เดี๋ยว Jubjang เนี่ยจะขออนุญาตแต่งหน้าแป๊บหนึ่งและนี่เลยนะคะ วันนี้ Jubjang ก็มีเจ้าตัวนี้มาเป็นตัวช่วยในการแต่งหน้าของ Jubjang นั่นเองนะคะ ใช้เป็นประจำเลยนะคะ ทุกวันเลย ตัวนี้เนี่ยก็คือ Baby Bright CC Plus Cream นั่นเองค่ะ เป็น CC ครีมตัวเด็ดทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเปล่งใสแล้วก็มีออร่าด้วย มาพร้อมกับการบำรุงด้วยนะคะเพื่อนๆ รองพื้น CC งานผิวเนียนกระจ่างใสตลอดวันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับกันแดดไม่อุดตัน กันน้ำ กันเหงื่อด้วย แถมเบาบางเกลี่ยง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าใครใช้แล้วเนี่ยจะรู้เลยนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอน นี่เดี๋ยวแจงจะบีบเนื้อครีมให้ดูนะคะ ว่าเนื้อครีมจะเป็นยังไง ก็คือจะบางเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายแน่นอนนะคะทุกคนนี่ โอ้โห คือเนื้อเนียนแล้วก็ละมุนมากนะคะ ดูดิเยี่ยมเลยนะเนี่ย ดูมือของ Jubjang นะคะ อันนี้ Jubjang ก็เอามาลองใช้กับมือให้ทุกคนได้ดูกันก่อน เนียนมาก อันนี้เดี๋ยว Jubjang ก็จะใช้กับหน้าให้ดูเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนี่ คือจะบอกว่าจริงๆแล้ว Jubjang ก็เป็นคนที่แบบว่าหน้าไม่ได้เนียนขนาดนั้นนะคะ ก็คือจะใช้พวก รองพื้นหรือว่า CC เนี่ยมาช่วยปกปิดความชั่วร้ายบนใบหน้าของเรานะคะ พวกรอยสิวจุดด่างดำอะไรเงี้ย Jubjang ก็มีเหมือนกันนะคะทุกคน แถมตัวนี้เนี่ยคุณประโยชน์เขาแบบเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าเขาทั้งกันน้ำกันแดดไม่อุดตันด้วย แถมประสานการบำรุงผิวด้วยวิตามินซีเข้มข้นด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ยังมีวิตามิน B3 ไฮยาลูรอน บำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื่น แลดูอิ่มน้ำด้วยนะเนี่ย พร้อมทั้งลดความหมองคล้ำบนใบหน้าเราด้วยนะคะ ราคาเนี่ยก็ไม่แพงเลยซองหนึ่งที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ 49 บาทเท่านั้น แล้ว Jubjang พูดเลยนะว่าใช้ได้นานมากๆนะคะ เพราะว่าเกลี่ยง่ายทั้งหน้า บีบแค่นิดเดียวเองอะก็แบบเกลี่ยทั้งหน้าได้แล้วนะคะ ถ้าใครถามว่าเฮ้ยทำไมวันนี้หน้าสดแล้วแบบผิวดีจัง ก็ไม่แปลกนะคะทุกคน เพราะว่างานผิวเขาเป๊ะปังอลังการมากดูดิ
เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ร้านคามาดหรือว่า 7-Eleven แล้วก็ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกออกไปข้างนอกเนี่ยสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะคะ โดยการคลิกได้ที่ลิงก์ใน description ของคลิป Jubjang คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยว Jubjang จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ
แล้วพอใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้ด้วยนะ กับ Baby Bright CC วิตามิน C Powder Pack ตัวนี้นั่นเองนะคะ พอใช้คู่กันแล้วหน้าเนียนขึ้นเยอะเลยนะคะทุกคน โอ้โห love มากกู๊ดเอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาแต่งหน้าโชว์กันไปแบบพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สวยแล้วก็พร้อมมากๆเลยละค่ะเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดกล่องสุ่มกันเลยดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เนี่ยกล่องสุ่มเครื่องเขียนของแจงนั้นจะมีอะไรอยู่ในกล่องบ้างตื่นเต้นมากๆเลยอะทุกคนค่ะ โอ้โหใหญ่เบิ้มนะคะ ในกล่องนี้เนี่ยจะมีทั้งอุปกรณ์เครื่องเขียนปากกาดินสอสมุดหรือว่ากระดาษหรือว่าสติกเกอร์วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะคะว่าในกล่องจะมีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยอาจจะต้องฉีกก่อนนะคะฉีกตรงกลางเลยละกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว สะใจ นี่อันนี้จุ๊บแจงไม่เห็นนะคะยังไม่มองให้ทุกคนมองพร้อมๆกันนะคะหน้าตาของกล่องเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะก็เป็นมาเป็นถุงแบบว่าเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนาะโอ้โห ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยก็3ถุงนี้นะคะก็จะเริ่มสีอะไรก่อนดีอะเหลืองชมพูฟ้าเอาเหลืองก่อนละกันแหมเป็นถุงน่ารักเชียร์เป็นถุงมังกรองด้วยนะทุกคนเหมือนถุงใส่ขนมเลยอะ1 2ฮึบ โอ้โหเป็นสติกเกอร์นะคะอันเล็กๆตะมุตะมินะคะก็จะมีพวกสติกเกอร์พวกนี้ดีแล้วก็ชิ้นเล็กก็จะเป็นยางลบรูปพิซซ่า แล้วก็จะเป็นพวกกระดาษต่างๆนะคะเป็นกระดาษแบบลายๆใส่ซองมาอย่างดีเลยนะคะอีกอันนึงก็จะเป็นคัตเตอร์รูปก้อนเมฆแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นถุงสุ่มถุงแรกนะคะถุงสุ่มสีเหลืองต่อไปขอเปิดเป็นสีฟ้าก่อนดีกว่ามาสติกเกอร์เล็กๆน้อยๆเต็มเลยนะคะแต่อันนี้ก็จะมี นี่ เป็นดินสอแล้วก็มีกังหัน มาเป็นกองเลยแจงว่าแจงจะได้แต่งห้องแล้วแหละคือหลายๆคนอาจจะสงสัยนะแจงเป็นคนที่ชอบสะสมเครื่องเขียนอยู่แล้วนะคะสังเกตได้จากข้างหลังนี้เลย อุปกรณ์เครื่องเขียนเต็มๆเลยนะคะไปที่ไหนก็จะต้องแวะซื้อแล้วก็จะมีพวกกระดาษโน้ตต่างๆนะคะมาในซองเหมือนกันแล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นถุงสุ่มสีชมพู สีชมพูเนี่ยโอ้โหแต่นะว่าสีชมพูต้องแพงกว่าอันอื่นแน่นอน สีชมพูของเยอะมากๆนะคะโอ้โห เยอะอ่ะอันนี้สติกเกอร์แผ่นใหญ่หน่อยนะคะของสีชมพูจะเป็นสติกเกอร์หน้าตาแบบนี้แล้วก็จะมีสติกเกอร์ใสแบบนี้อันนี้น่ารักค่ะชอบแล้วก็จะมีสมุดเอาไว้จดงานจดการบ้านอะไรเป็นรูปน้องหมีนะคะต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูถุงสุ่มต่อไปดีกว่าก็เป็นถุงนี้นะคะเป็นถุงกระดาษมาเลยแต่ว่าข้างในเนี่ยค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน โหของเยอะเดี๋ยวแจงจะหยิบให้ดูทีละชิ้นนะคะแจงก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่คืออะไรแต่กลมๆอยู่นะ อ๋ออันนี้จะเป็นสีค่ะทุกคนจะเป็นสีแบบสีน้ำเอาพู่กันไปแตะน้ำแล้วก็มาจุ่มสีได้นะคะโอ้โฮ อันนี้มาเป็นถุงเลยอะ ถุงของข้างในเนี่ยน่ารักด้วยนะ เฮ้ยชอบอะ อันนี้ชอบมากน่ารักสุดๆเป็นพัดนะคะทุกคนเขาก็จะมีด้ามพัดมาให้แบบนี้ด้วยเป็นพัดแบบหมีขี่เป็ดนะคะแสดงว่าเอาไปแปะห้องก็แต่งห้องได้เหมือนกันนะแล้วก็มีอะไรอะหมูอะไรอะอ๋อเป็นปากกาทุกคนน่ารักมากเป็นปากกาแบบเป็นปากการูปไข่นะคะเฮ้ยน่ารักอะชอบอันเนี้ยน่ารักดียังไม่หมดทุกคนมันยังไม่หมดอันนี้จะออกมาทีเดียวเลยแล้วกันโอ้โฮ กระจกมือนะคะกระจกแบบพกพากระจกมืออะไร hand mirror กระจกพกพาค่ะแล้วก็จะเป็นพวกกระดาษโน้ตต่างๆนะคะลายน่ารักๆทั้งนั้นเลย นี่ แล้วก็จะมี สติกเกอร์ นี่เป็นที่คั่นกระดาษอีกแล้วค่ะ ที่คั่นกระดาษแล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ลายต่างๆนะคะถุงเล็กอันนี้ เป็นถุงแยกนะคะ ราคา 20 บาท 20 บาทเราจะได้อะไรบ้าง อันนี้ 20 บาท เฮ้ยได้สติกเกอร์น่ารักอ่ะ โห มีหนุ่มเกาหลีมาให้ด้วย แล้วก็มีสติกเกอร์ด้วยนะคะ เข็มฉีดยา ปากกา ดินสอปากกาค่ะ นี่เป็นปากกานะคะ เป็นแบบเข็มฉีดยา ก็น่ารักดีนะ เป็นน้ำยาสีเขียวด้วย ไหลได้ด้วยนะคะทุกคน อ่ะ ได้อีกแล้วนะคะ เป็น liquid แบบเทป แล้วก็เป็นเทปลาย พร้อมกับ ปากกา1ด้านเป็นรูปริลาคุมะสีชมพูนะคะ โอเคค่ะ ใกล้หมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นห่อสุดท้ายแล้วนะคะ ที่รวมๆกันมา อันนี้ก็กรีดเลยดีกว่านะคะ ไม่รีรอ เขาแบบ แพ็คมาอย่างดีเลยอะ มีใส่กันกระแทกด้วยนะคะ เหมือนกลัวอะไรแตกซะอย่างนั้น เดี๋ยวแจงจะดูก่อนนะคะว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้าง นี่ อันนี้เนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าแต่ละกล่องอะราคาเท่าไหร่ โห แจงซื้อ พูดตรงนะ เรื่องกล่องสุ่มเนี่ยแจงซื้อมาเยอะนะคะ แล้วก็มีความสุขทุกครั้งเวลาเปิด อันนี้ 30 บาทค่ะ ห่อนี้ 40 บาทค่ะ และห่อนี้ 50 บาทค่ะ เราจะมาเริ่มเปิดกันที่ 30 บาทกันก่อนเลยดีกว่านะคะ เขาเขียนให้ตรงนี้ด้วยว่า 30 บาทนะคะ แกะเลย ดูซิมีอะไรบ้าง จึง 30 บาทก็ถือว่าเป็นราคาที่ ก็ตามราคานะคะ เพราะว่าได้ปากกาดินสอหลายแท่งเลย อันนี้ก็จะมีเป็น Post-it นะคะ เล่มเล็กแบบจิ๋วๆเลยนะคะ มา1เล่ม แล้วก็จะเป็นดินสอ เฮ้ย แต่เขาทำธีมสีดีนะทุกคน เพราะว่า 30 บาทเนี่ยเขาให้มาแต่สีเหลืองหมดเลยอะ ดินสอก็เหลืองนะคะ แล้วก็กบเหลาดินสอก็เหลือง คือให้ดินสอมันต้องให้กบเหลาดินสอมาด้วยนะ ไม่งั้นใช้ไม่ได้นะคะ นี่เป็นดินสอไม้ อันนี้ก็เหลืองนะคะ เฮ้ย เขาคุมธีมไม่ดีนะเนี่ย ส่วนปากกาเป็นลายแบบขนนกนะคะ ก็สีเหลืองเหมือนกัน สติกเกอร์ก็สีเหลืองนะคะ แล้วก็มีไม้บรรทัดด้วย ไม้บรรทัดก็สีเหลืองเหมือนกันนะคะ เป็นหัวใจแบบสีเหลืองแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็มีสมุดมา1เล่มนะคะ สมุดหน้าตาเป็นแบบนี้ สีเหลือง เป็นสมุดมีเส้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็สติกเกอร์1อันเล็กๆแบบนี้นะคะ น่ารักดี เมื่อกี้ 30 ต่อมาเราจะมาเปิดที่ 40 บาทกันบ้างนะคะ 40 บาทหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ แกะดูซิว่าข้างในจะเป็นสีอะไร แล้วก็จะแบบดูดีขนาดไหน โอ้ อันนี้เนี่ยจะคุมเป็นธีม เอ้า แจงได้ซ้ำอ่ะ แจงได้แบบมันทัดซ้ำอ่ะ อันนี้ก็เหลือง อันนี้ก็เหลือง แล้วลายเดียวกันเลยอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เก็บไว้ใช้ได้นะคะ ก็จะมีเป็นเทปนะคะ ลบคำผิด สีเขียว อ่ะ อันนี้สติกเกอร์สีเขียวนะคะ เหมือนเขาจะคุมโทนสีเขียวมาเนาะ แล้วก็ยางลบสีเขียวนะคะ เป็นยางลบแอปเปิลด้วย มีกลิ่นไหมนะ แล้วก็จะเป็นปากกาเขียวนะคะ ดินสอเขียว แล้วก็มีดินสอไม้สีเขียว แล้วก็จะเป็นดินสอไม้สีฟ้า แต่ว่ามีปลายเป็นรูปลูกอมสีเขียวนะคะ สติกเกอร์1แผ่นค่ะ กระดาษแบบ Post-it 1อันนะคะ แล้วก็สมุดลายช้างน้อย 1เล่ม สมุดเล็กๆ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นห่อสุดท้ายของเราแล้วเนาะ กับราคานี่ 50 บาท 50 บาทเนี่ยค่อนข้างหนักนะคะ ซองหนักอยู่เหมือนกัน อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เทมาเลยดีกว่า เมื่อกี้มีเหลืองแล้ว มีเขียวแล้ว อันนี้สีอะไรนะ <gasps> สีฟ้า ทุกคน โอ้โฮ 50 บาทนี่ของเยอะใช้ได้แล้วนะเนี่ย หมดหรือยัง อ่ะ หมดแล้ว เรามาเริ่มกันที่สมุดนะคะ เป็นสมุดแบบว่า เหมือนคล้ายๆกับเย็บลวดนะคะ แจงไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ตัวนี้เป็นลวดเนาะ แล้วก็จะมีเป็น เทปสีฟ้านะคะ อันนี้มีสีเขียวมาให้ด้วย ไม้บรรทัดแบบเดียวกันเลยค่ะ แต่ว่าเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้ดินสอแดงแต่เป็นปลายหัวฟ้านะคะ ดินสอกดนะคะ สีฟ้า เอ้ย อันนี้น่ารักดีนะชอบ แล้วก็เป็นดินสอสีม่วง อันนี้เป็นดินสอเปลี่ยนไส้นะคะ ปลายแหลมเปียวเลย แล้วก็มีปากกาอีกอันนึงเป็นปากกาสีฟ้า เทปลบความผิดสีฟ้าค่ะ เทปสีฟ้า สติกเกอร์แบบตะมุตะมิน่ารัก 1 แพ็คนะคะ เป็นยางลบรูปกล้วย แต่เป็นกล้วยสีฟ้า ปากกาสีฟ้าอันนึง แล้วก็อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นสมุดแบบเอาไว้จดนะคะ เป็นแบบซินเดอเรลล่าด้วย น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นเจ้าหญิงนะคะ และนี่นะคะก็คือการรีวิวทั้งหมดของจุ๊บแจงในวันนี้นะคะ เราก็จะได้อุปกรณ์แบบพวกเครื่องเขียนต่างๆมากมายมาเยอะแยะเลยนะคะ คือแจงมองว่ามันเป็นการสุ่มที่สามารถเอาไปใช้งานได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมไปหามาสุ่มกันดูนะคะ เผื่อใครแบบว่าอุปกรณ์การเรียนยังไม่เพียงพอแล้วก็เลือกไม่ได้สักทีว่าจะเอาอะไรดีอะไรแบบเนี้ยแจงสุ่มมาก็ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้กองเป็นภูเขาเลย ครั้งนี้เนี่ย Jubjang คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะ และถ้าอยากให้ Jubjang มาสุ่มอะไรให้ดูอีกสามารถคอมเมนต์ได้ที่ข้างล่างเลยนะคะ แล้วแจงจะมาสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ และอย่าลืมฝากไว้ด้วยนะคะกับ Baby Bright CC Plus Cream นะคะ น่าจะได้ขาวกระจ่างใสแบบนี้นะคะ แต่งหน้าไปโรงเรียนได้แบบว่าครูก็จับไม่ได้ว่า เอ๊ะ หน้าสดหรือเปล่า หรือว่าแต่งหน้าจริงๆ แต่ทำไมผิวดีจังอะไรแบบนี้เนาะ ครั้งนี้ไปแล้วนะคะทุกคน ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้